โอเคสวัสดีทุกๆคนเนาะสวัสดียินดีทัข้าสู่ซ่องปอนวานนาเนาะวันนี้อาจจะเปิงืงแปลกๆนะเนื่องจากว่ากําลังสำหรับสร้สางคอร์สเนาะออนไลน์ก็เลยว่าอัดวิดีโอทั้งอัพลงในซ่องของจันทร์ปอนแชนแนลแด่เพระาะว่าเกี่ยมสีเดินทางเนาะสีลงไปสะรานนักเขตร์ทุกคนเด้ออ่าสีลงไปสะรานนักเขเพื่อที่จะไปถ่ายอ่า รายการลงซ่องของปอนบานานนี่แหละเนาะอ่าสิลงไปสวรรค์เขตอาจจะใช้เวลาปั๊บม่านอยู่อาทิตย์หนึ่งอ่ารายกับเมืองบ้านเกิดเมืองนอนที่เมืองสนุนบุรีแดงอ่าลังจากที่แล้วทุกอย่างเนอะกับเมืออื่นเมือเพิ่นนี่ก็ือจะได้กับอ่าสวรรค์แล้วละ่ะเนอะคือจนมาไปท่าในย,ยังยังบอท่านไดู้ฮว่าเออจะได้ไปไซเด้ก็คือจะไป อาจะไปกินเขานำยายมอนเดอร์ยายมอนอ่าสิไปแวรเพราะว่ายายมอนกับเกือบอกเป็นลูกซิทคนหนึ่งที่อ่าข้าพเจ้านี่ดูแลอสร้างยูทูบให้ร,ร,ร,รายการซีเปย์แวร์ซีปย์ในน้ำเพิ่มเติมรายการอันพอวันเนาะขาดเป็นไปได้ถ้าบอกขาดเวียดยังกับซีแวร์ไดเดอร์อาจจะบ่ได้อ่าโทรบอกแต่ว่า ถ้าเบิร์คลิปน, e. นี้นอยู่พอวันอยู่เซโนนะอ่สีไปแวร์ก็คือเป้าไม้คือจะไปหาถ่ายคลิปนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้คอยกับพักคงเฮียน,นพักครงเฮียนที่สอนอาการออกแบบและตัดต่อว,ว,ว,วิดีโอและกับต่ววต่อ y o u ยูทูบสต,สตาร์ทพักอยู่ก็เลยว่าจะเอาเวลานี่สีล่องบุ๊คในเรื่องของ YouTube ซะก่อนว่าซิมีรายได้คือโมคูบอลนะ ถ้ามันมีกรสชีดําเนินต่อส่วนการเรียนการสอนก็จะให้น้องๆเป็นคนสอนนะมีแต่เขาเป็นผู้จัดการต่อไปนะประมาณนี้สิด้ไปนี่อาสะพอนนะสิไปบุญกระบองใหญ่นะรายการสิเมื่อถ่ายองค์มังทุกคนเพราะว่โองค์มังนี่เป็นขอบเขตคของบานขอบพระเจ้านี่แหละ เมืองสนนเบรี่แขวงสวรนณเขตคือว่าจะไปนอนอป่าเนาะประมาณนี้นะจะไปนอนบันทีกาชีถามห้องเจ้าเมืองเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นโพสบอกว่าได้ที่อยากจะไปสมองค์มังจังสีกาสามาจะติดต่อมาไห้นะห้องเจ้าเมืองเพราะว่าเพระว่าอันนี้บอรแม่นว่าคิมโมอวดเด้อทุกคนเนาะเพราะว่าเจ้าเมืองเมืองสนนเบรี่หันก็เป็น น้องของพอผู้ที่สองของข้าพเจ้านะอยู่เฮือนเดียวกันเมื่อก็จะได้เห็นนะไหวง่ายซะคอยเมื่อแต่เสือกะอยู่ในเฮือนนี่แหละนะก็เลยว่าเออคันว่าอันนั้นกนจะจิตให้เพื่อนแนะนำนะเพราะว่าถ้าไปทัวร์ที่วยวโซแดนนั้นไปบ่ไแรเนาะองมงกนี่คือบาเพราะว่ามันเป็นแค่อนุรักษ์ในื้อเยื่อถึกปืนเข้าก็ปานนั้นนะแต่บากกบเบิ้งตัวจริงนะนะ ก็น่าจะมีปัญหารายการไล,ล,ลบนนะ่บอลเนาะอยากไปคือตอนนี้นะประกาศในคลิปนี้เลยว่าค่อยนี่อยากไปถ่ายทําแบบที่มันแปลกๆปะแบบมันแปลกๆนะจะเป็นอาสาณีคือการเมื่อบานครั้งนี้ก็คือเมื่อเลียร์อะไร่สิ่งลาย,ยางรายกาบเมื่อบุรณนะ,ะเฮือนไห่แม่ดแดงลายกาเมื่อเจาะน้ำมาดาลหาอยู่น้เนาะไปกายนีดุดเนอ เดี๋ยวเห้าพอกันอยู่ที่สวัรด์ังเขตนะทำอิดวาสีขึ้นไปอโดมใสแต่ด้วยความที่อพอดีมีภารกิจทางรอบครัวนะ่วเนาะก็เลยบวไ้ไปเนาะะก็เลยว่าเลาะบานเกิดบังนอนซะก่อนและบางทีโบ่แน่เนะาะบางทีอาจจะเลื่อยไปทางสารวันปาซนะ่เนาะเออคิดว่า